เปรียบเทียบออกสื่อครับตัวนี้ทรงอาปาเช่หนา16ครับ เปรียบเทียบกับปุ้งกียู35แท้ศูนย์นะฮะ นี่นะครับ ดูฮะปริมาตรการขุด ไม่แตกต่างกันนะครับต่างกันนิดหน่อย คือต่างผมว่าเท่ากันแน่นะครับเท่ากันปริมาตร ดูแล้วเท่ากันนะครับเทียบได้เลยว่าเท่า นะครับ สัดส่วน บอดี้ต่างๆ นะครับ ของเรามีบุชนะครับ พอดีพี่มีพี่ท่านหนึ่งเขาอยากรู้ว่าปริมาตรมันต่างกันเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ ครับ ให้ดูเลย นะครับ สั่งได้ครับจะเอาแบบไหนลักษณะไหนนะครับ จะเอาแบบไหนลักษณะไหน ก็ต่างกันนิดหน่อยฮะแต่ตักมาแล้ว ฝั่งอาปาเช่อาจจะเยอะกว่าหน่อยเพราะว่าผมลบหลังไว้เซนเดียวนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับเปรียบเทียบช็อตต่อช็อตเลยฮะ ถ้าอยากเห็นว่า มันต่างกันเยอะไหมหรืออะไรยังไงนะครับหรืออยากให้กว้างกว่านี้ทำได้หมดฮะสั่งตามชอบครับ ความหนาเหล็ก ของอาปาเช่หนากว่าอยู่แล้วนะครับ สัดส่วนต่างๆดูนะฮะดูเอานะครับสั่งทำได้ครับ ได้หมดจะเอารูปทรงไหนจัดการให้ได้ครับ กันเองปุ้งกี๋เทพขอบคุณมากครับ